สวัสดีครับทุกคนนะครับ และนี่ก็คือ Little Nightmare ภาค สอง ใน part ที่ สี่ นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่า part นี้ผมได้เล่นไปแล้ว แต่ว่ามันเกิดปัญหาเรื่องไฟล์นะครับทำให้ต้องมานั่งอัดใหม่อีกรอบหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ฉะนั้นเราเข้าไปเลยดีกว่านะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกาแต่อย่างใดนะฮะ มันก็จะมาเริ่มตรงจุดที่เราอยู่ที่โรงอาหารตรงนี้เนี่ยเองนะฮะ ก่อนอื่นเลยเราต้อง อ่าดูก่อนเลยนะครับว่าผมมีหมวกใหม่มานะครับ ซึ่งเป็นหมวกกระป๋อง เอาละครับ จังหวะนี้แน่นอนว่าตรงนี้นะครับเราไม่ต้องรออะไรแค่แค่เดินไปหยิบเจ้ากระบวยตรงนี้นะครับ แล้วก็ฟาด ฟาดหัวให้หมด ไอ้พวกเด็กบูลลี่ทั้งหลาย เออ มาดิมา มา ฮึบ เออ ตีให้หัวแตกครับ อีกคนนึงมาครับ จังหวะนี้ก็ เออ เอาให้หัวหลุด อ่า จังหวะนี้ผมจำได้ครับ ตรงนี้ผมตายหลายรอบมาก เราต้องเปลี่ยนหมวกครับ อืม ก่อนอื่นเลยเราเปลี่ยนหมวกเป็นหมวก เราต้องพรางตัวก่อน <laughs> ไปครับ พอถึงเวลาพรางตัวแล้วเราก็ออกมาเนียนได้ ต้องบอกก่อนว่าตรงนี้ผมตายบ่อยมากอ้ายอย่าเบอร์อย่านะ โอเคทีนี้จังหวะนี้ เออจะนี่เด็กบ้า เออแน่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  โอ้โหพออยู่ใกล้ไม่ได้เลยพวกนี้ เอาละครับ เราเดินมาเรื่อยๆก่อน อย่าเพิ่งไปดูอะไร เขาแบบโคตรเด็กเกเรมากครับ โรงเรียนนี้ ดู ไอเด็กคนนั้นนะฮะ มันอยู่ข้างบนเป็นไก่งวง มันจะมีเด็กที่โดนรังแกเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ เอ่อ จังหวะนี้มันมันดัน มันดัน มันดัน เออ ผมจำได้อันนี้ ถ้าเราไม่รอนะ เราซวยเลยนะครับ ตรงนี้ เราวิ่งไม่ได้นะครับ ผมยังไม่ได้ลองวิ่งนะ แต่ว่าอย่าไปวิ่งเลยนะครับ ดูดิ มันแกล้งกันตลอดเวลาเลยอะ โอ้โห มันดึงปากเขา บีบคอเขา เอาว่าเด็ก เอ้ยนั่นนั่นอื้อหือ เอ้ย ร้องเพลงด้วยอ่ะ คุณผู้ชมดูดิ เอาละนะ ไอเด็กนั่นมันมันจะล่วงปะวะ มัน <laughs> เราต้องเดินเลี่ยงมันนะครับ ไม่งั้นมันจะผลักเรา โอ้โห มันกระทืบเด็ก เพราะว่าถ้า เอ่อ หมวกเราตก มันจะจับเรากินทันที เออ ออกมาได้แล้วครับ รอดไปหนึ่งเปราะ เอาละครับ ฉะนั้น ตรงจุดนี้คือ เอ่อ เราจะต้องขึ้นไปเอาของด้านบนนะ มา เราไปกันเลย เราอย่ารีรอสิ่งใด เดินขึ้นไป เอ้ยจึ๊บ อืม ปีนนิดหน่อย อ่า อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ อันนี้มันจะเป็นมวลเบานะ พอโยนไปปุ๊บ มันแตกดัง เพ่ง โอเค นั่น เราเดินข้ามด้านนี้ได้ครับ เป็นไม้ ซึ่งเขาพาดไว้ให้ ไม้พาดนะครับ แต่เราไม่พลาด โถ่เอ้ย โอเค ทีนี้แน่นอนครับว่าด้านเชือกข้างหลังเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ มา ต้องโหนไปก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อนแต่อย่างใด เพราะว่ามันจะทำให้ใจเราหวั่นไหวในทางใดทางหนึ่ง ซึ่งขวดทุกโหลเราจะโยนลงไปก่อนเลย เอ้าไม่แตกเฉย เอาแล้วนะนี่นี่อันนี้อันนี้ครับมันจะเป็นเขาเรียกว่าสสารมวลหนักซึ่งมันจะทำให้เอ่อ ลิฟต์นั้นทำงานได้ อืม <gasps> โอเคผมนึกว่ามันตกอยู่ตรงนี้เอาละแล้วก็ลงด้านนี้ครับ อือซึบโอเค มา หวังว่าไฟล์จะไม่เสียอีกเพราะว่าผมขี้เกียจกลับมาเล่นแล้ว โอ้ยสมองคนจริงเนี่ยครับอันนี้เออ ตัดไป ขวดใช้ไม่ได้เลยตกมาก็ <gasps> ชิบหายแล้วแล้วมาแตกอะไรตรงนี้ <laughs> จาน จานมันไม่มีจริงจานเมื่อกี้ <laughs> มันเป็นของโผล่มาเฉยๆจาน ทำมาเป็นตกใจ เอาละครับเรามาเจอคุณครูคองงูกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ จานเดินเมาจานเดินเมา เอาละครับ ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้น เราไปเข้าด้านนู้นครับ เออจานเตรียมของไปจานเตรียมของไปนะอย่านะอย่านะจ๊ะ เอ้ยเปิดมาหยิบอะไรมาครับ เรามารุ้นกัน เอ้ยหยิบมีด อันแน่มีการหันมามองเล็กน้อยชำเรืองชำเรือง เออเราก็เดินตามแบบเนียนๆดิ เราอย่าไปกลัวสิ่งใดกับอาจารย์คนนี้นะครับเพราะว่าเขาจะไม่ค่อยมองกลับหลัง เดี๋ยวมันจะไม่ได้จะเพิ่งปิด เยอะอย่าทำแบบนั้นเลย โอเคตรงจุดนี้นะครับคุณผู้ชมเราก็ง่ายๆเราก็แค่ปีนขึ้นไปด้านบนแล้วก็ ไปหลบด้านโหลต่างๆนั่นเองไง ซึ่ง ต้องรอจังหวะที่อาจารย์เขาหันไปแล้วก็เดินไป ดุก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  เง ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นแต่อย่าเพิ่งไปสบายใจกับอาจารย์คนนี้ครับเอาจริงๆ เขาเป็น คนที่ไว้ใจอะไรไม่ได้ แต่วันที่เขาหยุดเขาไม่ทำอะไรเราต้องหยุดเหมือนกันพอจดเราก็บูดโดด เอ้ยเนียนโคตร บอกเลยว่าเนียนโคตรโคตร ไม่โดนโอ้โหนั่นเท้าใครวะ ไปเลยครับ จังหวะนี้อย่าไปรออะไรทั้งสิ้น เออรอดแบบเนียนๆงานนี้ก็ปีนครับปีนก่อนที่เขาจะเปิดประตูเข้ามาหรือเปล่า เปิดมาเปล่าไม่เปิดไม่เปิด ไปครับ โอเคเข้าท่ออีกแล้ว เฮ้ยซึบ อาจจะ โอ้โห ไม่จับ เอาละไปได้อยู่ตรงนี้ งัดมาอันแน่มีไม้ให้ตายท่านแล้วครับ เดี๋ยวนะผมจำได้ว่ามันจะมี ใช่ไหมนั่นไงเดี๋ยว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  <laughs> มันไม่ปล่อยไม้ โอเค งั้นผมไปเหยียบก่อนเลย เออปั๊บปั๊บเชยเฮ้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 ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไอ้นี่นี่โอเคต้องจับ โอเคนะครับมันก็เหมือนแบบว่าผมเล่นมาแล้วนะแน่นะ เอาละไม่เป็นไร จับรอเลย จับรอ ฮึบเออมาดิมา มาดิมาฮึบมาดิมามาดิมาโอ้โหเล่นมาแล้วหรือเล่นมาแล้วได้อย่างไรแบบนี้ เดินไปเรื่อยๆมันมาเยอะครับจังหวะนี้มันมาเยอะบอกเลยมันมาหลายตัวมาก นั้นเออมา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  ด้านนี้ครับด้านขวามาแล้วด้านขวาเข้า ขวาเข้าครับขวาเข้าหลัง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 หลังเออปะตึ๊บ พี่จะตายหลายรอบไปถึงไหน โอเคตั้งใจครับเราต้องตั้งใจนิดนึงเราอย่าเพิ่งเล่น เราอย่าเพิ่งเล่นนะ มาเจอกันเอาจริงแล้วเด้อ เอาจริงแล้วเด้อเอาจริงแล้วเด้อเอาจริงแล้วเด้อ ฮึบเอาจริงแล้วเด้อมาเลยมันจะมาอีกไหมมันจะมีอีกไหม มาดูกัน ขอให้มันมาเถอะ ขอให้มันมาเลย นี่ไง เอาเอาก่อนเลยเอาก่อนเลย เออ เออสวนไปดีสวนไปดีแตกให้หมดนี่อันนี้มีอะไรเหยียบไหมเนี่ย กับดงกับดักอะไรมีไหม มีครับคุณผู้ชม เออ นี่ไม่มีโดนรอบนี้ไม่มีโดนแล้ว เรียบร้อยเข้าไปด้านในครับ เข้ามาด้านในเจอกับไอ้พวกเด็กที่กำลังแกล้งเพื่อนเราอยู่ มันมันเขย่าตูด ขยับตูดเหรอขยับตูดเหรอโอเคทีนี้เราก็พังไม้เออวัน ชู เอ้ยเป็นไงบ้างเพื่อน รอดไหมเนี่ย เพื่อนเราที่โดนจับไปตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ เฮ้ยโอเคยังไม่เป็นไร คือแค่โดนแกล้งนะครับแต่ว่าก็กระทบกระเทือนจิตใจอยู่แล้วล่ะ ไม่น่าโดนจับมาเลยอะ ไปกันต่อไปกันต่อ ลุกขึ้นมาไป เราไปกันต่อนะ จับมือไว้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 แล้วไปด้วยกัน เออ ไปขึ้น มาช่วยกันหน่อยเพื่อน อึบ อึบไอ้สึบ เออเรียบร้อย ทีนี้เราก็ไปได้แล้วครับ โอ้โหดูไม้กระดานมันสิ ไม่หักเนาะ ไม่หัก เปลี่ยนโน อุตตะ อันนี้ก็แค่แบบ โยกก่อนปะ โยกก่อน เออ โยกไป โยกไปอีก อือหือเขาเตรียมไว้ให้แล้ว เขาเตรียมไว้ให้ต้องโยก เอ้ยเอ้ยโยกซ้ายขวา เอ้ยอย่าให้รู้ว่าไปซ้ายหรือไปขวา เออติดจับปั๊บพุ่มบรึงโอเค หลังจากนั้นเราก็ไม่ยากครับเราขึ้นไปกระโดดขย่มตรงนี้ให้เราตกลงไปข้างล่าง สามสองหนึ่งเพื่อน เออ เออเออเออ เออ โอ้ยด้านนั้นไปได้ ด้านนี้เป็นกุญแจนะครับ สุดๆไปเลยครับคุณผู้ชม มา โอเคทีนี้เราก็รอให้เพื่อนคนนี้เขา บูทเราขึ้นไป เท่านั้นเอง เราก็ลงมาด้านนี้ เจ้านี่มันจะมีไม้อยู่ด้านนั้นเห็นบ่ครับมันเอากุญแจไป เอ้ยเออลืมไปเลยว่ามันต้องให้เพื่อนลุยก่อน ฉะนั้นเราเอากุญแจก่อน เก็บกุญแจ แล้วก็เอา กระบองมากระบอง กระบองมา สับซะนี่ดื้อดีนักมาเราก็ออกด้านนี้ได้เลยครับ อึส อึบ อึจิโอเค สวย สวยจ้า เอากุญแจไปใส่ครับทีนี้เราก็จะออกไปด้านนู้นได้ วิว ออกไปเจอกับ โอ้ my god เอาละครับ เราก็แค่ต้องอ้อมไปเอาเจ้าไม้นี่ก่อนนะครับ มา เออ ขอสักผัวเออขอสักผัว เอ้ยเอ้า อย่าอย่าแย่งผลงาน เอ้า <laughs> เพื่อนเขาจะทำอะไรวะกระโดดซัดเหรอ งงแฮะ เออไม่เป็นไรครับ จังหวะนี้เมื่อกี้ไปแย่งผลงานเขา หรือเปล่าวะจริงๆมันต้องเป็นผลงานเขา มา มาเลย เรายังไปต่อได้อย่าไปคิดมาก เจ้านี้เปียโนว่ะ แล้วแบบคืออาจารย์คนนี้มันไปเร็วมากเลยนะครับมันวาร์ปมาแน่นอนเนี่ย หรือว่ามันมีหลายคนวะเดี๋ยวก็อยู่นู่นเดี๋ยวก็อยู่นี่กระโดดกระโดดกระโดด โอ้ มันมีจังหวะเงียบด้วยนะครับ โอเค ฉะนั้นเราต้อง รอจังหวะที่เขากดเปียโนแรงๆแล้วเราก็ทำเสียงดังได้สบายๆ นะครับ เออรอจังหวะหน้ารอจังหวะหน้า มามะ รับรองว่าอันนี้ไม่เป็นไร ชิวๆไป เออ มา เปิดเลย ไม่ได้ต้องรอสองคน รอไหมต้องรอไหม รอก่อนรอก่อนรอก่อน เอออย่าพึ่งอย่าพึ่ง จดใหญ่จดใหญ่จดโน้ตเหรอมาพร้อม ไปเลย อย่าทำเสียงดังกระตกตาก อย่าทำเสียงดังกระตกตาก ขึ้นไป ค่อยๆเข้าไปนะครับ โอ้ my god งานเข้าแล้วอันนี้แหละ โอ้โหจดใหญ่ครับ รอก่อนนะครับรอก่อนนะครับกดไป เออ เออ ได้ได้ได้จังหวะนี้เดินได้ชิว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  เสียงดังเสียงดังเสียงดัง หลบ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 รอก่อนรอก่อน ให้เขาเล่นอีกรอบหนึ่ง เออเขาเขียนโน้ตแล้วเขาเขียนโน้ตแล้ว เยี่ยมไปไปไป ไปไปไป หมุนกับควง ควงขึ้นควง จะเสร็จไหม อึ๊บอึ๊บ อึ๊บทันไหมทันไหม ทันแล้ว โอเคทัน โอ้ very good job ไปครับ เราต้องดึงไอ้เจ้านี่ไป อืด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 อย่าพึ่งนะจานอย่าพึ่งนะจานจานอยู่เฉยๆนะจาน จานยิ้มเงียบๆไว้ <laughs> เกือบแล้ว เราหยุดรอ โอเคจานจานต่อแล้วจานต่อ เอาแล้วนะ ไปแล้วนะจาน ไปแล้วนะจาน เออ ง่ายๆชิวๆครับอันนี้ ไป ค่อยๆเดินด้วยนะ เออ เปิดเลยเออ เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วลืมลืมอันนี้หนูลืมอันนี้หนูขอโทษ เฮ้ย น่ากลัวชิบหายน่ากลัวชิบหาย อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วๆเลยน้องเร็วๆเลยน้อง นี่กดกดรัวเลยกดรัวกดรัวปล่อยนั่งปล่อยรูปนั่งออกปล่อยรูปนั่งออก เฮ้ยเอา <laughs> สไลด์ทำไม สไลด์ทำไมถามทีเถิดโอเคเอาใหม่ เอาใหม่นะ เฮ้ยเขารู้แล้วไปเร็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 วหัวโตเขาจะ เอาละครับจังหวะนี้ไม่รอช้าไม่รอช้าจานอย่าร้องจานอย่า จังหวะนี้แล้ว ได้แล้วครับได้มันมุดมาโอ้โห ไปเร็ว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  เออเจ็ดเจ็ด โอ้โหเฉียดนิดเดียวเอง หัวจะยาวไปไหนเนี่ย โอ้โห โอเค เรามาถึงจุดนี้แล้วนะครับ ซึ่ง ตรงนี้เป็นจุดที่ผมเล่นมาถึงรอบที่แล้วนะและ part part ที่สี่เลยนะครับเราต่อไปเลยแล้วกันนะอีกสักหน่อยนะครับ เรามาถึงในจุดที่ฝนตกแล้วโอเคจังหวะนี้แหละจะเป็นจังหวะที่ผมผจญภัยในครั้งใหม่ แล้วนี่คือโอ้โหบ้านเมืองที่เอียงนะครับ ด้านนู้นมีอะไรให้ผมเล่นไหม เราต้องสำรวจนิดนึงนะครับตรงจุดนี้เข้าได้นะฮะ เข้าได้ปะวะ มันมีวิญญาณอยู่หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับด้านนู้นไม่มีอะไรที่สามารถไปได้อยู่แล้ว ตอนนี้ฝนตกหนักมากเสียงดังมากเลย ไม่ว่าจะเป็นตกข้างนอกหรือตกในห้องหรือตกในบ้านเท่านั้นแต่ทุกอย่างก็เปียกไปหมด เราไม่รื่นเลยแม้แต่น้อยนะครับซึ่งตรงนี้แหละที่มันจะลื่นหรือเปล่าวะเนี่ย อย่าปล่อยให้เพื่อนเราหายไปนะครับเราไม่มีเพื่อนแล้วโอ้โหไม้แบบนี้ โอ้คุณผู้ชม นี่แหละครับคืออะไรครับเนี่ย โอ้โหอย่านะอย่าหักนะ อย่าหักนะ อย่าเลยนะ ขอร้องล่ะ โอเคไม่หักครับมาได้อยู่งั้น คือมันเป็นเมืองที่มีรองเท้าเต็มไปหมดเลยนะ รองเท้าเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ครับแต่ว่า โอ้น้ำไหลแบบสวยมาก เนี่ยคนหายไปนะครับเหลือแต่เสื้อผ้าซึ่ง ผมเดาว่าน่าจะโดนดูดเข้าไปในทีวีหรือเปล่า เอาละการผจญภัยของผมได้เริ่มขึ้นตรงนี้ ด้านนี้มีอะไรให้ผมรับใช้ไหมครับ ก่อนอื่นเลยของงก่อนนะ ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะต้องเข็นให้มันปิดประตูปิด ปิดเขาเรียกประตูใช่ไหมไม่ใช่ปิด ปิดฝาเออ นี่นี่นี่ ดันหน่อยเพื่อน มันจะต้องปิดฝาก่อนถูกไหม เออ แล้วก็ดึงกลับ นั่นแน่ อย่างเนียน ไม่มีอะไรเนียนกว่านี้แล้ว แล้วก็ลากไปนะครับ แล้วทีวีก็น่าจะเข็นได้ หรือเปล่าวะ ก็เข็นเข้าไปอีกอะ สุดแล้วอะ สุดแล้วครับ ทีวี ทีวีไม่ต้องเข็น โอเค ขึ้นได้เลยนะฮะ สวยครับ แล้วนี้ก็ไปแบบรวดเร็วได้ครับผม ข้างล่างนั้นช็อกเหรอวะ ข้างล่างคืออะไรอ่ะ อ๋อ ดิน ดินธรรมดานะครับ มา เราก็จะมาเดินดูกัน เอ้ย นั่นกระดาษอะไรอ่ะ หมวกเหรอ เฮ้ย อะไร เย้ จับหมวกดิ เรือกระดาษเหรอครับ เอาไปไหนได้อ่ะ ผมจะเจอเพนนีไวท์หรือเปล่า ไม่มั่นใจเลย ด้านนั้นมีอะไรให้เข้าไปไหมอ่ะ โตตรงนี้ก็เป็นหน้า หน้าคนเลยนะ มีตา มีปากนะครับ ด้านนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรให้เล่นแล้วเนาะ ผมเล่นอะไรได้บ้างจ๊ะ ไม่มีแล้วครับ โอเค เราไปต่อกันเลยดีกว่านะฮะ ก็เข้าจุดนี้ไป เอากระดาษไปด้วยนะครับ เราต้องพกเรือกระดาษไปด้วย เอ้า ไม่เข้าอ่ะ เซ็งเลย เสื้อ เฮ้ย เสื้อสีเหลือง ซิกเหรอ ใช่เหรอ เอาคนนี้คือซิกเหรอ ถามจริง นั่น ใช่ว่ะ อุบา ชีวิตมีสีสันแล้วครับ เสื้อกันฝนสีนี้ เอาละ ผมว่าถ้างั้นเนื้อเรื่องนี้น่าจะเป็นเนื้อเรื่องก่อนที่จะไป Little Nightmare หนึ่งแน่เลยอะ เดานะครับ นี่เนี่ยปาหัว แต่อย่างน้อยๆก็ได้เล่นสองคน หุย โอเค เราเข้ามาในร้านเสื้อผ้านะครับ จะเจอไอ้คนใส่สูทปะวะ อ่า Slender Man เหรอ ไม่ได้หรอกมั้ง ไม่เจอหรอก เออ ปิดไปก่อน งานนี้แหละ ซึ่งไม่มีอะไรแล้ว ไปครับ หมวกใช้ได้มา ไม่ได้ โอเค ผมว่าน่าจะได้เวลาที่เราพัก part ไว้ที่ก่อนดีกว่านะฮะ จังหวะนี้ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เดี๋ยวเรามาต่อกันกับซิกในชุดเหลืองกันดีกว่านะครับ ใน part หน้านะ สำหรับ part นี้ขอบคุณทุกคนที่หลงเข้ามาดูนะครับ เจอกันครับ
Yo, yo, microphone check, make it a microphone check. Give it a microphone, I make the make it a microphone dead. Don't step to me, newbie, I could truly be moody. I could have played the fucking Grinch in the movies. I've been a part-time shadow cat, part-time. That is not a guy that I would ever want to try to battle rap. Snap, crackle, pop, mind fried to a crisp, make an M C into a wide-eyed lunatic.